วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ต่อบทที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเตเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปุตติรูปะเทสวาโสจะ ปุเพจะกตปุญญตา อัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปปัญจะวิโนวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุ อุปัฏฐานังป ปุตตะทารสะสังคโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะญาติกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะ สันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสัตตาสรณะสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสส ทัสสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุท พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธ มะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคันชันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทธวาหุรังวะสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคัง อมตังปณีตังยะทัชฌคาสังกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธินานันตริกัญญ มาหุสมาธินาเอตะสโมนะ วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคราอัตถสตัง ปสัฏฐา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตสะทักขิเนยยา สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสัปปะ สุยุตตะ เยสัปปะยุตตามนะสาทัตเถนะ นิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ นัฏฐามุทธานิพิ นิพินิพุติงภุชะมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เขนังปุราณังมะนังวัตถิสัมภวัง วิรัตตจัตตายติเกภวัสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันนิพพันติธีระยถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะโมนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอปะชิตัง กะยิลาตัถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนาช ชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอะมะอนุสสเวนะมาปรมะปรายะมา อิติกิ อิติกิรายะมาทิทิทิตะปิตะปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมะนานยะ เหนะมา อากาละปริวิตกเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพัพพรูปตายามา สุสุมโนโนคุรุยถาตายถาตุเมเหอัตตนาวะเชชาเนยยาทะ อิเมธัมมาอกุศลา อิเมธัมมาสาวัชชะ อิเมธัมมาวิญญูคะละ หิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชะหาเหยยาทะ ยถาตุมเมอัตตนาวะชาเนยยาทะ อิเมธัมมากุศลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัตตะ อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนิยติชีวิตะมัปปะมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปัชชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมะวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขอิงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขอเสมัคโขวิสุทธิยะ สัพเพสังขาราทุกขาติยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมัคโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมัคโขวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุ ตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะ อารามาลุกขเจตยานิ มนุสสาภยติ ตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัตถะจะ อริอริยัญจะอัตถังคิกัง ทุกขูปะ ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคัมเมยะ นัปปติกังเค อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถาติตัมหิ ยถาติตัมปะเหนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังเวอสังหิลัง อสังกุปปัง ตังวิธามะนะพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมเป็นปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนะเปหินะมา นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมัฏฐายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณะ เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาธาภวิสันภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบๆของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจเจ ปัจเจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ <coughs> บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา <coughs> ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราจะปุกลาสังโฆโหตุสมัคโควาทายะจาหิตายะจา อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยามามธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกัตตัสสะยานัญญานิกัตตะนิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจะปยทิฏฐาวาสันอัญเยมัชฌตะเวริโน คือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดี และสัตว์ทั้งและสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาตันตินทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวกะละสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนะสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปันทันจะปปนตุเตสาสาสิจตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จง อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญจะด้วยจตุรพิธพิพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านเถิด